ทีเด็ดบอลสปอร์ตพูลแปดแปด ก่อนจะฟังทัศนะบอลวันนี้ ขอฝาก account ดีๆแบบโคตรเซียนเรียกพ่อ แอดไลน์มาได้ที่ แอท เอส พี พี แปดแปด อย่าลืมมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ วันนี้ป๋าจุนสะดือจุนจะพาไปพบกับคู่เด็ดระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงพบกับเรอัลมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเวลาตีสาม เรื่องของชื่อชั้นและศักยภาพทีมภาพรวมนั้น อาจจะดูแข็งแกร่งด้วยกันทั้งคู่นะครับ แต่ถ้าเทียบกันดูจากผลงานในรายการนี้ ในรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมามองว่าเป็นทางด้านทีมเยือนเรอัลมาดริดที่ทำผลงานได้ดูเด็ดกว่า ทางด้านทีมเจ้าบ้านอยู่พอสมควรนะครับ เกมนี้เชื่อว่าเรอัลมาดริดไม่น่าจะบุกมาแพ้ก่อนในยกแรกได้ครับป๋าจุนสะดือจุนฟันธงมองและเชียร์เรอัลมาดริดมีโอกาสเฮมากกว่าครับ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมแอดไลน์มาได้ที่ แอท เอส พี พี แปดแปด หรือกดลิงก์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้นะครับ